วันนี้จะทำอ่อมไก่นะคะ อ่อมตับไก่กับอ่อมกึ๋งไก่แหมพี่น้อง ข้อยจะอ่อมไก่เด้ ข้อยอยากกินอ่อมปู แต่ข้อยจะกินอ่อมไก่แทนนะคะ มันบ่มีปูนาบ้านเฮาแหมพี่น้อง ข้อยสิอ่อมไก่กินเด้อ อ่อมไก่ ตับไก่ กึ๋งไก่เด้อ เนี่ย ตำพริกนะคะ พริกอันนี้รู้หรือเปล่าคะ มันไม่เผ็ดเด้พี่น้อง มันเป็นพริกของเวียดนาม มันจะเผ็ดเผ็ดหน่อยๆ มันจะออกหวานๆ แหม ข้อยก็บ่ฮู้มันพริกอีหยัง ข้อยก็นึกว่ามันจะเผ็ดนะคะทุกท่านค่ะ มันสิมีอยู่สองยี่ห้อแหม พริกเผ็ดกับพริกบ่เผ็ดแหม ข้อยก็เลยใส่สักห้าลูกเลยเนี่ย ห้าเม็ดเลยแหละ เห็นบ่ ข้อยสิกินได้บ่เนี่ย ถ้าเบิ่งเด้อ ข้อยสิอ่อมไก่แนวใดหมู่เจ้าเด้อ ตำหลายๆ เด้อหมู่เจ้าเด้อ มันก็สิได้แซ่บๆ หอมๆ เลย หอมตะไคร้ ไม่ได้หอมอะไรนะ หอมตะไคร้ สุดยอดนะคะ ดูนะคะว่าจะแซ่บบ่ หมู่เจ้า อ่อมไก่มันก็สิมีใส่ตับใส่กึ๋งเนาะ ข้อยหั่นแล้วข้อยก็ล้างแล้วเด้หมู่เจ้า ข้อยก็มีหัวหอมนะคะ หัวหอมไม่ใช่หัวหอมแดงนะคะ หัวหอมขาวนะคะ แล้วก็ต้นหอมแหมหมู่เจ้าเนี่ยนะ ต้นหอมงามงามเด้ เราก็จะใส่ในอ่อมนะคะ ทุกท่านค่ะ จะเป็นอ่อมหรือจะเป็นอะไรไม่รู้นะคะ มาดูวิธีทำอ่อมมิญ่านะคะ ทุกท่านค่ะ อ้าว คั่วไปถึงไหนแล้ว มาค่ะ มาค่ะ มาดูนะคะ หอมแล้ว เห็นไหม หอมแล้ว พอสักพักนะคะ เราก็จะใส่โคโชญี่ปุ่นนะคะ มันจะเป็นอะไรนะ พริกไทยของญี่ปุ่นเหรอ พริกไทยญี่ปุ่นนะคะ ทุกท่านค่ะ เนี่ย ใส่ลงไปเลย พริกไทยญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ใส่แป้งนัวนะคะ นี่ไงคะ ชูรสขาดไม่ได้นะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่เยอะแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย ดูสิน้ำปลาเรานะคะ แค่นี้เองนะคะ น้ำปลา กินกี่ครั้งเนี่ย สามครั้งก็หมดขวดแล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาญี่ปุ่นไปด้วยนะคะ ก็ประมาณโชยุญี่ปุ่นนะคะ ทุกท่านค่ะ อ้าว ใส่ไปแล้วก็คั่วเข้าไปนะคะ คั่วคั่วเข้าไปนะคะ คั่วก่อนนะคะ มันจะเป็นอ่อมหรือเป็นคั่วเนี่ย งงเต๊ะเลย พอคั่วนะคะ พอคั่วเสร็จนะคะ รู้สึกว่าตับกับไก่เนี่ย สีมันก็จะหายใช่ไหมคะทุกท่านคะ มิญ่าก็จะเอาน้ำนะคะ น้ำที่ว่าครกที่เราโขลกพริกแล้วก็ตะไคร้นะคะ เราเอาไปล้างในครกนะคะ ก็เอาเศษน้ำนี่มาใส่นะคะ นี่ไง แล้วก็เติมลงไปนะคะ เติมไปเสร็จแล้วก็เร่งไฟเลยนะคะ เร่งไฟแรงๆ นะคะท่านค่ะ <coughs> หมู่เจ้า ใส่น้ำไปนะคะท่านขารอให้มันเดือดก่อนนะคะ รอพักนะคะ โอเคนะคะ ทุกท่านขาก็เดือดได้ที่นะคะเราก็มาตักไอ้ตรงฟองอันนี้ออกนะคะ ฟองเนี่ยฟองเนี่ยที่มันออกมานิดๆนะคะ เราก็ตักออกนะคะทุกท่านขาเนี่ยเจ้า ก็แหละทดไปนะ ถัดออกนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาปรุงแล้วนะคะ เราก็จะใส่ดาชิญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่โชยุญี่ปุ่นลงไปนะคะ จะใส่ดาชิก่อนนะคะ ดาชิเนี่ยก็เป็นแบบว่าใส่เยอะก็อร่อย ใส่น้อยก็อร่อยนะคะไม่ได้จำกัดนะคะ แล้วแต่เอาที่เราสบายใจนะคะมิญ่าก็จะใส่เกลือไปหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าน้ำปลามีน้อยนะคะทุกท่านค่ะ ใส่น้ำปลาหน่อยเนาะ นี่ไงน้ำปลาเราใส่ลงไปเลย อุ้ย เข้มหมดอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะ แล้วก็ใส่ไปแล้วก็ คั่วไปนะคะ คนๆนะคะ เสร็จนะคะเราก็ใส่ต้นหอมที่มิญ่าหั่นไว้นะคะทุกท่านค่ะต้นหอมนะคะต้นหอมหัวขาวนะคะใส่ต้นหอมลงไปเลย ไม่ใช่ โอ๊ยลำบากเหมือนกันนะเนี่ยทำแล้วก็ถ่าย วิดีโอไปเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะถ้าใครทำวิดีโอลงคลิปลง YouTube เนี่ยสุดยอดมากนะคะทุกท่านค่ะ โอ้ยกว่าจะเฮ็ดได้จังน้ำนะมูเจ้า ก็ประมาณนี้นะคะท่านขาแล้วก็ ปิดฝาเลยนะคะใส่ไปแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะปิดฝารอให้มันเดือดนะคะ โอเคเราก็จะใส่โชยุญี่ปุ่นเข้าไปนะคะโชยุญี่ปุ่นไปนิดนึงนะคะเติมให้มันสีสวยนะคะทุกท่านค่ะอย่าใส่เยอะเด้อ มุเจ้าทำอาหารไทยแต่ใช้เครื่องปรุงของคนญี่ปุ่นนะคะ ทำอาหารไทยอีสานนะคะเครื่องปรุงไทยไม่มีค่ะนะคะทุกท่านค่ะมีก็จะมีตะไคร้แล้วก็พริกแล้วก็น้ำปลาอย่างเดียวนะคะปลาร้าไม่มีนะคะทุกท่านค่ะ ข้อยก็ต้องใส่แบบว่าตามมีตามเกิดนะคะ น้องมุเจ้า พอมันเดือดตุ๊บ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 นะคะสงสัยเนี่ย น้องตับกับน้องกึ่งนะคะสุกแล้วมั้งเนี่ยโอ้ย เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยกิน เราก็จะใส่ต้นหอมไปนะคะทุกท่านค่ะต้นหอมนะคะบ่มีใบบักอีตูเด้อมุเจ้าบ่มีใบอีตูค่อยทำตามมีตามเกิดเด้อ คนอยู่ต่างแดนนะคะทำอ่อมแบบว่า แบบยังไงอ่ะมันไม่มีเครื่องไทยนะคะเราก็ต้องใช้เครื่องญี่ปุ่นนะคะทุกท่านค่ะใส่ลงไปเลยนี่ไง ใส่ลงไปแล้วก็โคเรโคเรนะคะโคเรโคเร โคเละโคเละให้มันเข้ากันนะคะ เออ มันจะได้หอมๆนะคะ อุ้ยผักเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันเป็นอ่อมหรือเป็นอหย่างเนี่ยหมู่เจ้า หมู่เจ้าว่ามันเป็นอ่อมหรือมันเป็นอะไรคะเนี่ย เออ หมู่เจ้าว่ามันเป็นอ่อมหรือว่ามันเป็นอะไรคะ เออ เราก็จะปิดฝาแล้วนะคะ ปิดฝารอสักครู่นะคะ ว่านางหน้าตาของหล่อนจะออกมาเป็นยังไงนะคะ อ่อมของมิญ่านะคะ ทุกท่านค่ะ มันเป็นอ่อมหรือเป็นอะไรไม่รู้นะคะ แต่มิญ่าคิดว่าเป็นอ่อมนะคะ เออ แต่อ่อมนี่เขาใส่ข้าวคั่วบ่พี่น้อง เออ เขาใส่ข้าวคั่วบ่ เออ ไม่รู้นะคะ เขาใส่ข้าวคั่วไม่ใส่หรือมิญ่าก็ไม่ทราบนะคะ แต่มิญ่าก็จะใส่นะคะ จะใส่ข้าวคั่วนะคะ มีข้าวคั่วเนี่ย ข้าวคั่วที่ปั่นไว้นะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะทุกท่านคะ เออ ไม่รู้เขาใส่หรือเปล่านะ แต่มิญ่าก็จะใส่นะคะ อ่อมเขาใส่ข้าวคั่วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย อีแม่ดูสินี่ เขาใส่อ่อม เขาใส่อันข้าวคั่วบ่อีแม่ โอ้ย ไม่รู้สิใส่ข้าวคั่วเด้อ บ่ฮู้ ถ้าใส่ข้าวคั่วเข้าไปก็คงจะรสชาติอร่อยนะคะทุกท่านค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ย มันสิเป็นอ่อม มันเป็นอีหยังหมู่เจ้า สิมางงกับแนวกินข่อยแท้ เฮ้ย อยากกินอาหารอีสาน มันเป็นทรมาน ทุกวันนะคะ ก็จะกินแต่อาหารญี่ปุ่นกับอาหารอิตาลีนะคะทุกท่านค่ะ เพราะว่าเป็นมาดามนะคะทุกท่านค่ะ เนี่ยอ่อมแล้ว เสร็จแล้วทุกท่านค่ะ น่าอร่อยไหมคะ เดี๋ยวหนูจะชิมดูนะคะ มันเป็นรสอะไรเนี่ย อุ้ย แซ่บแซ่บ หมู่เจ้าแซ่บ ประมาณนี้นะคะทุกท่านค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันค่ะ โอเค เสร็จได้ที่แล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ หน้าตาอ่อมตับไก่ของมิญ่านะคะ ก็มีกึ่งนะคะ อ่อมไม่ต้องใช้เวลานานนะคะทุกท่านค่ะ เออเนี่ย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย อ่อมไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะทุกท่านค่ะ หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่มารับชมคลิปของมิญ่านะคะ สวัสดีจ้า